วันนี้ครับให้ไป 3 ตัวหน้าช่องครับก็เข้มมาถึง 2 ตัวเลย แล้วก็จางไปแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับพี่ในตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกัน แต่ในครอบครัวเรานะครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวเน้นโคตรเข้มชุดเข้มจัดอีก 2 ชุดที่วางไว้ให้นะครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลย พี่ๆในอยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกัน หรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี 2 คู่ครับให้เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านเชลซีครับวันนี้เปิดบ้านกับทางด้านมิดเดิลสโบครับก็เชลซีครับ5เกมหลังสุดเอาชนะมาได้ 4 เกมครับหลุดแพ้ไปแค่ 1 เกมเท่านั้นนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะฟูลแลมมา1-0เลยส่วนงานมิดเดิลสโบครับ5เกมหลังสุดเอาชนะไปได้ 2 เกมครับแล้วก็เสมอไป 2 หลุดแพ้ไป 1 ครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูดีเช่นกันครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกับน็อตแฮมมา1-1เลยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคู่นี้ครับเคยเจอกันมาแล้วครับก็เป็นฝ่ายมิดเดิลสโบครับเปิดบ้านชนะไปได้1-0ครับวันนี้ครับรับบทมาเยือนเชลซีครับผู้ที่แพงเหมือนเชลซีครับเป็นต่ออยู่ที่2ช่วงตัวเลยก็มองว่าเชลซีครับอาจจะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่เปิดมา2ช่วงตัวอย่างนี้มันแรงไปครับผมว่ามิดเดิลสโบครับถ้าแพ้ไม่น่าเกิน2ประตูแน่นอนวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่มิดเดิลสโบได้เลยส่งคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเซลตาวิโก้ครับวันนี้เปิดบ้านกันทางด้านเลอันโซเซดัดครับก็คุณนี้ครับแพงเปิดให้เลอันโซเซดัดครับเป็นต่ออยู่ที่ปปาตากลมครับก็มองว่าเลอันโซเซดัดครับอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงครับแต่ขุนกำลังเตะตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยบวกฟอร์มตอนนี้ครับถือว่าร้อนแรงเลยต่างจากเซลตาวีโก้ครับฟอร์มช่วงนี้ยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเลอันโซเซดัดครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เลอันโซเซดัดได้เลยสรุป2ทีมวันนี้ครับชอบไปทางด้านมิดเดิลสโบแล้วก็เลอันโซเซดัดครับจัดให้2คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นายนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ